สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทักทายกันหลังเที่ยง วันนี้เป็นวันดี เป็นเลิกงามยามดีที่เราจะมานั่งคุยกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ ปลาหมึกดูซะก่อนแพทไปได้ ปลาหมึกยักษ์ วันนี้เราจะกินปลาหมึกยักษ์ กับผัดไทย แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้ม เหมือนกับคล้ายน้ำจิ้มยำอ่ะ เจี๊ยบทำให้ต้องขอบคุณเจี๊ยบมากเลย เพื่อนสาวที่น่ารักมาก บอกว่าเจี๊ยบไปกินหมูกระทะทำน้ำจิ้มเผื่อได้ไหมจะมาจิ้มกับปลาหมึกแป๊บเจี๊ยบบอกได้เลยดูเจี๊ยบทำมาเผื่อ ก็ปุกเบ้อเร่อเลยนี่ เจี๊ยบทำน้ำจิ้มมา2อย่าง แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันดีกว่า หลังเที่ยงแล้ว ตอนนี้เที่ยง5นาทีที่แคลิฟอร์เนีย เราก็เปิดไวน์ได้ เพราะหลังเที่ยงเปิดได้ ก่อนเที่ยงเปิดไม่ได้มันผิดกฎ เปิดก่อน ไวน์ยี่ห้อนี้เป็นไวน์ที่แพทชอบกินมาก มันจะมีคาร์บเนมีหลายอย่าง แล้วก็มี Pinot Noir ที่ชอบหลักๆก็คือคาร์บเนกับ Pinot Noir ไม่แพง ขวดละประมาณ10เหรียญ 10เหรียญที่บ้านเราก็ ประมาณ300 300 320ประมาณนั้นแหละ เปิดก่อนเด้อ เปิดไวน์ก่อนเด้อ ที่นี่ดื่มไวน์ได้ไม่เป็นไร ดื่มออกสื่อได้ เขาไม่ว่า เอามา เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆที่เมืองไทย อยากจะไลฟ์สดบ้างเนาะ วันนั้นไปสอนเจี๊ยบไลฟ์สดมา อยากจะไลฟ์สดบ้าง ไลฟ์สดหน่อยหนึ่งดีใจตายมีคนดู5คน ดีใจมาก ไม่เคยไลฟ์ไม่ค่อยไม่ได้สด ไม่ได้ไลฟ์สดมา 3-4 ปีแล้ว เหมือนกับไลฟ์แล้วก็อยากจะตอบให้เพื่อนๆเข้ามาคุดูแล้วก็ตอบคำถามตอบคอมเมนต์อะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลาเข้าไปตอบคอมเมนต์ ไลฟ์สดตอบคำถามก็น่าจะดีเนาะมา ซิบซิบก่อนซิบซิบ ซิบซิบก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ มาดื่มกันช่วงบ่ายหลังเที่ยง วันนี้หยุดงาน อร่อย มาชนแก้ว หยุดงานเพื่อไปเริ่มงานใหม่เพื่อนๆ มา เราจะเริ่มอะไรก่อนดี แพทได้งานใหม่ที่ร้านญี่ปุ่น ไปเริ่มงานพรุ่งนี้วันแรก เราจะกินปลาหมึกโชว์ก่อนดีกว่า ตัดหนวดมัน เห็นเขากินในเฟซบุ๊กน่ะ โอ้ยเขากินกันที่เมืองไทยน่ะ เป็นตาแซบขนาดเนี่ยปลาหมึกเนี่ยใหญ่กว่าตัวแพทอีกนะ แพทเขาก็จะกินอย่างนี้นะ เขาก็จิ้มลงไป แพทก็ขอจิ้มอย่างนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเขาก็กัด แล้วก็เราก็ไม่มีถ้วยแบ่งมาล่ะ แล้วเรากินไง ไม่มีถ้วยแบ่ง กินคนเดียวไม่เป็นไรหรอกเนาะ คามันอยู่นี่แหละ แหม ไม่ได้เอาถ้วยแบ่งมา แล้วเขาก็จะกัดอย่างนี้ แล้วกิน ผักตาม เขากินผักตามไป เราก็ไม่มีผักแบบเมืองไทย เหนียว แล้วก็ผักแบบ ฝรั่ง ผักฝรั่งเคียว เนี่ย แข็งเหมือนใบไม้เลย เขาไว้ปั่นกิน แพทซื้อมาปั่นกิน อร่อย ไปลองน้ำจิ้มนี้มั่ง นี่เขาก็จิ้มอย่างนี้เขากินโชว์นะเขาก็จิ้มอย่างนี้ กินมันทั้งกระปุกนี่แหละ แซ่บมาก อร่อย ช่วงเปลี่ยนงานได้ช่วงเปลี่ยนงานใหม่ ไม่มีงานทำอยู่3 อาทิตย์นะตกงานไม่มีรายได้ อร่อยอ่ะ เห็นแล้ว ที่เขากินใน Facebook ว่ามันอร่อยไงมันอร่อยอย่างนี้นี่เอง กินกันน่าอร่อย ผัดไทยแพทผัดมา ตอนนี้แพทก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมแหละ ไปทำแค่วันเดียว ที่เหลือก็ไปลงร้านญี่ปุ่น ตอนนี้ลงที่ร้านญี่ปุ่นก็ ไม่ได้ลงเต็มตัวหรอกเพราะว่าสเกชัวเขายังจัดไม่ได้ ทำแค่วันละ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเอง ที่ร้านญี่ปุ่นอะ ทำไม่เยอะ อร่อย อย่าไปออกไปนั่งกินข้างนอก ไม่ไหวแมลงวัน สู้แมลงวันไม่ไหวกินในนี้แหละ ดูอ่ะ ทิป โอ้แซ่บขนาด โอ้น้ำจิ้มเด็ดจริงๆเจี๊ยบเอ้ยน้ำจิ้มอร่อยมาก thank you มากเลยเพื่อนเอ้ยอร่อยสุดๆเลยน้ำจิ้ม เพื่อนสาวฉันเนี่ย อืม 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 นะ ในบ้านยังมีแมลงวันเลยหลงตัวหนึ่ง อืม ตอนนี้ไปทำร้านญี่ปุ่นก็ไป training ไปอยู่แผนก training เพราะว่าเขายังไม่ให้ขึ้นจริง ต้องไป train ก่อน ช่วงเปลี่ยนงานฝึกงานเนี่ยมันก็จะลำบากหน่อย พอเราเข้านี่เข้าตัวแล้วมันก็จะดีขึ้น อืม อืม อร่อย ผักฝรั่ง ใบอะไรมั่งไม่รู้ อืม อืม เหมือนใบหญ้า อืม เคล อันนี้ก็เป็นเคลเหมือนกันแต่เคลคนละสายพันธุ์มีสายพันธุ์เขาเป็นตระกูลเคลเหมือนกัน แต่อย่างอื่นไม่รู้ อืม โอ้ยแซ่บอร่อย ไปซื้อกินเด้อเซฟเวย์เด้อ อืม อืม จะใช้ใครอยู่คนเดียวอ่ะ หืม เคเว่นก็ไปโรงเรียน จะใช้ใครเหมือนออกกล้องเหมือนคนอื่นก็ไม่ได้นะ หยิบจานให้หน่อย <laughs> กระดาษทิชชู่ก็ไม่เตรียมมา จานรองก็เหมือนเตรียมมา ใช้ใครดีล่ะเพื่อนๆเอ้ย เคเว่นไปโรงเรียน แพทก็อยู่คนเดียว อืม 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 หมดไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยว ไปเอากระดาษทิชชู่กับจานรองก่อน เดี๋ยวมานะเพื่อนๆนะ กระดาษเช็ดปากก็ไม่ได้เตรียมไว้ จานรองก็ไม่ได้เตรียมไม่มีความพร้อมเลยสักอย่าง มาแล้วมาแล้ว มา มาแล้วจ้ะ เจี๊ยบ มากินต่อ แซ่บหลาย อร่อย หนวดที่สอง ผ่างี้ มันมีตออยู่มีตอ กินมันทั้งตอนี่แหละ นี่ อยากให้ดูกล้องใกล้ๆ วิว ในบ้าน ตอนนี้ถ่ายที่วิวในบ้านนะคะ วิวหน้าบ้านถ่ายไม่ได้แมลงวันเยอะ นี่ แล้วก็จุ่มอันนี้สองจุ่มเลยนะ จุ่มสองจุ่มเลยแล้วก็ใส่ปาก ชอบมาก นัว สุดๆ เหรอ เหนียว มี8ขา หมึกตัวใหญ่หมึกยักษ์ หมึกยักษ์ นั่งดูเขา ว่าง ช่วงเบรก บ้างนอนบ้างกินกินนอนนอนอยู่บ้าน ดู Facebook อยู่นี้เขา เยอะนะคนมาทำคลิปกินโชว์ใน Facebook อ่ะ เขาก็จะหาของ แบบเนี้ยมากินโชว์ กินธรรมดาก็ไม่ได้ ก็ต้องเอามาเป็นตัวตัว หั่นมาเป็นชิ้นสวยงาม ก็ไม่น่าสนใจอีก คนไม่ดูหรือเปล่าหรือไง ของที่เอามาโชว์ก็ต้องเวอร์วันอลังการเข้าไว้ หอยก็ต้องหอยตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกก็ต้องปลาหมึกตัวใหญ่ กุ้งก็ตัวใหญ่ อะไรก็ต้องให้ใหญ่เวอร์เวิร์นเข้าไว้ พอเราดูเว้ย หาหน้ากิน เดือดร้อนฉันอีก ต้องไปหาของใหญ่ๆมา กินโชว์ กินเล็กๆไม่ได้แล้ว เดี๋ยวแพ้เขา ค่ะ สองขาก็อิ่มแล้วแพ้น่ะ กินไม่หมดหรอก เอามากินโชว์ไปงั้นแหละ ถามว่ากินหมดไหมไม่หมดหรอก ตะเกียบก็มีไม่ใช้ เอาผัดไทยมากินแก้เผ็ด <laughs> มันเผ็ด เห็นเขากินกุ้งอ่ะ กุ้งแม่น้ำ กุ้งลายเสือเงี้ย โคตรน่ากินเลย เขาบอกแซ่บ หาได้ดีที่สุดก็แค่นี้แหละแพทอะ ปลาหมึก อร่อยจริงอร่อยจัง อันนี้แพทซื้อมาจากเซฟเวย์ เขาต้มสุกแล้ว ไม่ได้มาจาก Costco Safeway ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือน Costco บ้านละเหมือน บ้านเราแหละเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่น เอาเปรียบมันแหละมีทุกที่อ่ะ ปวดขา ปวดขาเอาไปงี้แล้วกัน ขอเป็นท่านี้แล้วกันนะ ท่านั้นไม่ไหวก็ปวดขาเว้ย มันไม่กรอบนะแต่มันเหนียว ติดฟันด้วย เรื่องของเรื่อง แซ่บหลาย ผัดไทย แซ่บเผ็ด กินใบไม้ต้นไม้ใบหญ้าไป เหมือนใบไม้ มองวิว วันนี้ถ้าจะหนาวอากาศดีนะ เมื่อวานร้อนมาก วันนี้หนาวไม่มีแดดเลย ครับ แพทอยู่คนเดียวแพทก็ไม่กินข้าวนอกบ้านนะ มันเคยที่ ไม่ชอบกินข้าวนอกบ้าน ถ้าออกไปกินข้าวนอกบ้านจะไปทำอะไรไหมถ้าออกไปกินอะไรนอกบ้านจะออกไปทำอะไรไปหาดื่ม บางทีอยากไปนั่งดื่มแบบวิวดีๆสวยๆอะ บรรยากาศอะไรเงี้ย แพทเนี่ยอย่างหนึ่งที่ชอบ มาก แล้วจะ enjoy มาก ใครอยากเอาใจแพทนะ ถ้าผู้ชายนะ ถ้าอยากได้ใจนะ จะบอกให้มีวิธี อยากมาจีบนะ มาจีบคุณแพทนะจีบสาวขี้เมา ชอบดื่มไม่ได้เราเมาไม่ได้เมาหัวล้างคำตำไม่ได้เมา ไม่ทำงานทำการไม่ได้เมาทำมาไม่ทำมาหากินนะ เมายังชอบดื่ม แล้วก็ดื่มอย่างมีสติ เมื่อใครแบบว่าไม่มีความรับผิดชอบงานก็ทำ นะ จะบอกให้ งานก็ทำ ค่าบ้านค่ารถค่าอะไรผ่อนตรงเวลาเป๊ะ บัตรเครดิตมี ใช้ ก็รู้จักใช้ ไม่ใช่คนไม่มีความรับผิดชอบคือเป็นคนมีความรับผิดชอบนะ แต่เป็นคนชอบดื่ม ไม่ใช่คนเมาบางคนว่าเห็นขี้เมาเราเมายาคือคนนั้นไม่เอางานเอาการนะขี้เราเมายา นะ ไม่เอางานเอาการ สัมมาเลเทเมาไปวันๆไม่มีความรับผิดชอบงานการไม่ทำ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มีความรับผิดชอบงานการมีทำความรับผิดชอบก็ความรับผิดชอบ ส่วนตัวชอบดื่มก็ชอบดื่มเป็นคนรักรถแบบ ชอบรถก็ take care รถ ฮะ นี่เป็นคนชอบดื่มก็ดื่ม ดื่มเฉพาะวันหยุดเนี้ยอยู่บ้านเนี้ยดื่มนิดๆหน่อยๆเนี่ยเอามาดื่ม ไม่ได้ดื่มจน โอ้แซ่บแหละ แซ่บมาก ถ้าจะออกไปหากินข้างนอก ประมาณแบบว่า กินข้าวนอกบ้าน สิ่งเดียวที่หาคือ ไปหาร้านนั่งดื่ม ที่บรรยากาศดีๆวิวสวยๆนะ และสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือ เวลาเรานั่งดื่มที่บาร์ แล้วมีคนทำกับข้าว โชว์เราอะ เหมือนบาร์ซูชิอะ เราไปดื่มที่บาร์ซูชิซูชิเขาก็ต้องห่อไปห่อไปทำไปคนนู้นสั่งมาห่อไป คนนี้สั่งมาห่อไปเงี้ยนั่นแหละชอบไปนั่งดูเขาทำกับข้าวแล้วก็ดื่มแล้วทำกับข้าวแล้วเขาก็ทำให้เราดู ไม่ได้ทำให้เรากินคือทำให้แขกคนอื่นนั่นแหละ แต่เขาเป็นเหมือนเป็นครัวเปิดอะใช่ไหม เหมือนว่าเป็นครัวเปิด เราก็นั่งดูเขาทำกับข้าวคนนู้นคนนี้ไปแต่งจานไปเราก็นั่งดื่มไป ชมไป เพราะว่า เป็นคนชอบทำอาหาร ขอจิบไวน์หน่อย แล้วก็เป็นคนชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลา เรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาหารนะ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการทำอาหารที่ตลอดเวลา อันนี้มันแข็งผัดไทยเนี่ยนะ ผัดมาแล้วเอาไปอุ่นแล้วมันแช่เย็น แล้วก็ไปอุ่นมันอุ่นแล้วมันก็ มันร้อนไม่ทั่ว <laughs> มันเลยแข็ง ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆชอบทำอาหารแล้วก็ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับอาหาร ใครมาสอนทำอาหารใครมีวิธีทำอาหาร อันนี้ เรียนรู้หมดชอบ ศึกษา คนเราไม่ได้เก่งหมดทุกอย่าง บางคนน่ะ ตาสีตาสาไม่ได้เรียนจบเชฟ ไม่ได้เรียนการอาหาร การทำอาหารมา ทำอาหารเก่งกว่าคนที่ไปเรียนหนังสือเป็นเชฟอีกอร่อยกว่าอีก อร่อย แพทย์อยากได้เทคนิคการทำอาหารกับ อย่างนั้นอะ จาก ประสบการณ์ทำการทำอาหารมา20-30 ปีตลอดชีวิตเนี่ย พวกนี้มันจะเก่งมาก ไม่ต้องไปเรียนเลย เดี๋ยวคนที่ไปเรียน ทำอาหารมาทำอะไรมาเขาจะเก่งเรื่องการจัดจาน ออแกไนซ์จาน จัดให้มันดูน่ากิน ให้มันแพง สองหน่วยก็อิ่มแล้วไม่ไหว อิ่มมาก ไปไม่เป็นแล้วอิ่ม ห้านิ้วเปื้อนหมด คลิปนี้ถือเป็นคลิปฉลองงานใหม่แล้วกัน จะตั้งคิดว่า ฉลองงานใหม่ดื่มคนเดียว เขาก็มีที่นั่งดื่มเขาเห็นไหมเนี่ย สาวโสด สาวโสดไม่มีแฟน นั่งดื่มไปอะไรไป แต่เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วอิ่มสองหนวดใครกินหมดถามหน่อยทีเนี่ยตัวใหญ่ขนาดเนี้ย กินไม่หมดนะ เอามาโชว์ไปงั้นอ่ะซื้อมาโชว์ที่จริงจะเขาตัดเป็นหนวดขายหนวดสองหนวดเขาขายซื้อหนวดสองหนวดเขาก็ตัดขายไม่จำเป็นต้อง ซื้อทั้งตัวนะ เป็นหนวดเขาก็ตัดขายแต่อีคุณนายแพท เห็นเขากินใน Facebook ไงกินโชว์ เขาก็มาเป็นหนวดเขามาเป็นตัวเลย แล้วเขาก็มากินแล้วก็เขาก็ตัดทีละหนวดแล้วก็มากินแล้วเขาก็โชว์โอ้ใหญ่จังอย่างงู้นอย่างนี้เอาใกล้ๆกล้องนะ ตั้งให้มันใกล้ๆกล้องมันก็ใหญ่ ใช่ไหมอันนี้แพทตั้งไกลกล้องมันเลยเล็ก พอตั้งใกล้ๆกล้องมันก็ใหญ่เงี้ยใหญ่เงี้ยเห็นไหมเอาไปใกล้ๆใหญ่ไหมใหญ่ไหมเนี่ยใหญ่ไหมเนี่ยใกล้กล้องใหญ่ไหมเต็มที่ไหมเนี่ย ใหญ่ เห็นไหมนี่เบลเลอร์เบลล่า แซบลายตัวเบลเลอร์เลยไหม พอไม่ไหว ตัวนี้ซื้อมา 1,500 บ้านเราก็ 1,500 พูดง่ายๆ 1,500 บาท พอได้พอกินได้พอทูๆไถๆพอได้กินพอได้หายอยาก กินงี้น่าจะกินเบียร์ เปิดไวน์กินซะแล้วขวดหนึ่ง วันนี้กินไวน์ วันนี้ไม่ได้ไปไหน นั่งดื่มกินอยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยวไปนอนอาบแดดดื่มดื่มกินกินอยู่บ้านนี้จบ พรุ่งนี้เตรียมตัวไปเริ่มงานใหม่ฉลองงานใหม่ พรุ่งนี้เตรียมตัวไปเริ่มงานใหม่ที่ร้านญี่ปุ่น วันแรกทำ4 ชั่วโมง วันที่2ทำ3 ชั่วโมง ทำงานวันละ 3-4 ชั่วโมงน่ารวยไหมไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนหมด จะอดตายเปล่าไม่รู้ ทำงานวันละ 3-4 ชั่วโมงเลยเพื่อนๆ ต้องไปหางานใหม่เสริมทำ ต้องไปหางานร้านอื่นเสริมถ้าเกิดว่ามัน เขายังให้ชิปน้อยเขายังให้ชั่วโมงน้อยอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปหาร้านอื่นทำต่อ ไม่งั้นนะทำวันละ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงอะ ไม่พอกินหรอก ค่าเช่าบ้านยังไม่มีพอจ่ายเลย เพื่อนๆเลย โอ้ย ขอไปล้างมือล้างไม้ก่อนไปแล้วเพื่อนๆผัดไทยอร่อย ผัดไทยแซ่บ เฮ้ย ขอตัวไปล้างไม้ล้างมือก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้มาอัปเดตสถานการณ์ว่า เปลี่ยนงานใหม่ได้งานใหม่เป็น Chef ร้านญี่ปุ่น เป็น Chef ที่ร้านญี่ปุ่นแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์กันใหม่รอบหน้ารอบนี้ไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆบ๊ายบาย